คุปป้า สวัสดีค่ะทุกคน เวอร์ช่วยดอยชามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะทุกคน ไอช่าเนี่ย จะมาพากย์ตัวการ์ตูน หนึ่งร้อย ตัวนะคะ จาก Anime น่าจะประมาณ ยี่สิบ เรื่องได้นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองพากย์กันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไอช่าจะสามารถเก็บได้ครบทุกตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เย้
สวัสดีครับ ต่อให้ไม่ต้องไปที่แบบนั้น สำหรับผมขอแค่มีอาจารย์ร็อกซี่อยู่ก็พอแล้วครับ
นี่นี่ดูสิ สักวันหนึ่งฉันจะยิงดอกไม้ไฟใหญ่ๆแบบรูเดียสให้ได้เลย เปล่าค่ะ แต่ฉันไม่คิดว่าลูกคุณจะเข้าใจทฤษฎีเวทมนต์นะคะ ขอโทษนะ แต่ว่าเราไม่ได้เกลียดอะไรรูดี้หรอกนะ เพราะงั้นทำตัวตามปกติเถอะ
เป็นลูกเปาโลแท้ๆ แต่มารยาทดีจังนะ ฉันชื่อกิแลน ฝากตัวด้วยล่ะ เตรียมใจที่จะฆ่าคนอื่นไว้แล้ว แต่พอจะถูกฆ่าซะเองก็กลัว ไม่คิดว่ามันแปลกเหรอคะ
อย่าเข้าใจผิดซะล่ะ ฉันไม่ได้อยากจะมาเดทกับนายสักหน่อย คุณชิโดจำศาลเจ้านี้ได้หรือเปล่าคะ ชาวรันคง ตอนนี้ฉันเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วล่ะ ที่หนึ่งของฉันน่ะ ยังไงก็เป็นชาวรันคงนะโอ้เขินแทนบาย
ตุ๊กตาตัวนี้ขอเรียกว่าซากุระได้ไหม หินผลึกชีวิตเนี่ย เป็นของที่หายากสุดๆเลยล่ะ ดีจังเลยเนาะ อยากเห็นบ้างจังเลยนะ อ๋อ แบบนั้นมองเห็นไม่ชัดเลย เอามาดูใกล้ๆหน่อยสิ
ผมก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยดี ขอเข้าไปอาบน้ำหน่อยนะครับ คนอยากจะเป็นที่หนึ่งของคาบาเนะต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นเหรอ
ถ้าผมทำงานกับคุณอินุกามิ ผมจะไปเจอพ่อกับแม่ได้หรือเปล่าครับ อยากเจอครับ
ก็บอกว่าไม่ใช่ตุ๊กตายังไงเล่า โมโนคุมะต่างหากอุ๊บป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 ุ๊บ <laughs> นี่มันสุดยอดไปเลย <laughs> ที่จริงแล้วหามาตลอดเลยล่ะ การตายที่สุดแสนจะสิ้นหวังนี่
เพราะงั้นอย่ามาขวางนะโมโนคุมะ อยู่แถวนี้สินะ มีเรื่องจะคุยด้วยนะ นั่นน่ะ ผิดแล้วล่ะ
อรุณสวัสดิ์ วันนี้อือนุ่มดีจังเลยนะ กินจัง อันนี้เป็นตอนกินกินจังบอกว่าตายตาย กินจัง กินจังกับผีนะสิ
รีบไปเก็บกลับมาจะดีกว่านะคะ บางทีน่าจะปลิวไปถึงโยชิวาระแล้วล่ะ ฝนหยุดตกแล้ว ถ้าตกนานกว่านี้มีหวังหนังสือได้เปียกแน่
ข้าชื่อฉีฉี เป็นผีดิบ ลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไรต่อ อรุณสวัสดิ์ วันนี้ขอไปเล่นด้วยได้ไหม นะข้าอยากไปผจญภัยอ่ะ
ดีล่ะ หลังจากนี้ก็ยังคงมีภารกิจรอเราอยู่ มาพยายามด้วยกันเถอะ
เอเฮแต่นั้นได้อยู่ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นเอเฮเนี่ยหมายความว่าไงฮะ อยากฟังข้าร้องเพลงเหรอ ขอโทษนะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ หลับแล้วเหรอ ข้าเองก็อยากนอนเหมือนกันแท้ ข้าไม่ค่อยงีบหลับตอนกลางวันเท่าไหร่ แต่ถ้าเจ้าเหนื่อยจะพักสักหน่อยก็ได้นะ ไปหาที่ลงทุนใหม่กันเถอะ มอร่าไม่งอกขึ้นมาจากต้นไม้เองหรอกนะ
อย่าเข้ามานะ ไม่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 กรุณาถอยออกไปห่างๆด้วยค่ะ การทดลองนี้มันอาจระเบิดได้นะ
วันนี้จะไปผจญภัยที่ไหนกันดีล่ะ <sighs> ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้ดื่มเบียร์เย็นๆหลังเลิกงานอีกแล้ว
ยังไม่ได้เก็บผ้าที่ตากเอาไว้เลย ขออนุญาตไปเก็บมาก่อนนะคะ
วันนี้ทำงานหนักน่าดูเลยนะ พี่สาวน่าเห็นหมดแล้วล่ะ ขอคิดดูก่อนนะว่าจะให้รางวัลยังไงดี
ท่านเป็นนักเดินทางจากอีกโลกหนึ่งงั้นเหรอ ข้าผู้นี้จะยอมให้เจ้าเดินทางไปด้วยก็แล้วกัน
ฮ่าหิวจังเลยนะ อ๋อท่านเองเหรอ กำลังจะไปไหนเหรอ ข้าไปด้วยได้ไหม
มาได้ถูกเวลามากเลย ไปหาวัตถุดิบใหม่ๆด้วยกันไหม เหมือนจะมีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนั้นด้วยล่ะ ไม่ไปดูหน่อยเหรอ น่าไปดูกันเถอะ ข้าไม่ได้อยากจะรอเจ้าสักหน่อย แค่พักเหนื่อยเฉยๆต่างหาก งานยังไม่เสร็จเลย พักแบบนี้จะดีเหรอคะ ง่วงเหรอ งั้นหลับไปก่อนได้เลย ข้าว่าจะอยู่ต่ออีกสักหน่อย
สวัสดี ฉันชื่อมิกกี้เมาส์ ฮ่าฮ่าสวัสดีนะมินนี่ <laughs> ก็เพราะว่าฉันมองเห็นนะสิ เหมือนที่ฉันเห็นพิกเล็ตกำลังตากผ้าอยู่ไง
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> นึกว่าเป็นเอสเปรสโซ่แบบทีไซส์ซะอีก ถ้างั้นขอเป็น small ถ้าไม่เข้าไปใกล้มันก็ไม่เป็นไรหรอก งั้นเดี๋ยวเราไปที่บ้านของนาโนะจังกันดีกว่านะ ไม่ได้นะ ถ้ายุโกะยังทำแบบนั้นต่อไป ฉันจะยิ่งชอบเธอมากขึ้นไปเรื่อยๆนะสิ ก็แล้วมันยังไงล่ะ ทิ้งเอาไว้ซะก็สิ้นเรื่อง เดี๋ยวสิ อย่าพูดเสียงดังสิ มันน่าอายนะ ห้ามมองมาทางนี้นะ แล้วก็หลับตาด้วย เวลาที่ไม่มีใครเชื่อซูบารุคุง หรือแม้แต่เวลาที่ซูบารุคุงไม่เชื่อในตัวเองก็ตาม แต่เรมเชื่อค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วเหรอ ฉันก็หิวแล้วเหมือน ยาป่าเถื่อนที่สุด ไม่มีอย่างอื่นให้กินแล้วเหรอ นาย นายว่าใครว่าเป็นกอริลลากันฮะ แล้วก็ใจเลย อิจิโจคุง ทำไมถึงได้ถือกุญแจห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหญิงอยู่ล่ะ นี่นี่เดี๋ยวสิ พูดเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
ก่อนก็พูดอะไรบ้างสิ พวกเรามีอาจารย์อยู่แล้ว ไม่ต้องการให้คนอื่นมาสอนหรอกนะคิรัวเนี่ย สุดยอดจริงๆด้วยสินะ <laughs> พวกนายเริ่มมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อามิน <laughs> พอได้แล้ว ฉันไม่อยากฟังอีกต่อไปแล้ว
มันฝรั่งอบค่ะ ฉันเห็นมันวางอยู่ในครัวก็เลย เพราะว่ากินตอนอุ่นๆจะอร่อยที่สุดค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการค่ะ ขออนุญาตถอดปลอกแขนชั่วคราวนะคะ ถ้าได้อยู่กับเธอแล้วก็ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายขนาดไหน ฉันก็ไม่กลัว
ต่อให้จะต้องพยายามมากแค่ไหน ก็คงปกป้องเธอไว้ไม่ได้แน่ เกือบไปแล้ว ทีนี้ก็ตาฉันบ้างละ
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะเอมม่าหน้าดูซีดๆนะ
รักหม่าม้าแล้วก็เฮาส์ที่สุดเลยล่ะ
เราจะทิ้งพวกนั้นไว้ มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดละ จุดอ่อนของเอมม่าน่ะ ก็คือใจดีเกินไปยังไงล่ะ
ยุกิน่ะ ยูโนะจะปกป้องเอง
ผมเองก็ต้องฆ่านายด้วยเหมือนกัน ยูโนะ
ประธานอยากจะไปเดทกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอคะ น่ารักอะไรอย่างนี้
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้รับการปฏิบัติตัวแบบปกติซาบซึ้งมากเลยล่ะ
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วก็แค่ทำแบบนี้เอามาพันไว้แล้วก็อ่านนี่ค่ะ
ถ้าเป็นพี่แล้วก็ต้องทำได้แน่ ทำไมถึงทำให้มันออกหัวได้ล่ะ ถ้าต้องตัดสินใจอะไร ก็ให้ใช้การโยนเหรียญนี่แทน ดีไหมคานาโอะทำไมถึงมาขวางล่ะคะ คุณโทมิโอกะ เพราะแบบนี้ก็เลยถูกเกลียดยังไงล่ะคะ ปกป้องน้องสาวที่เป็นอสูรมาโดยตลอด เป็นความรักที่วิเศษไปเลย ยังไม่เคยแนะนำตัวเลยสินะคะ ข้าชื่อทามายะ ส่วนเด็กคนนั้นชื่อยูชิโร่ค่ะ ขอให้สนิทสนมกันไว้นะคะ
นั่นอัตลักษณ์ของฉันเอง ขอโทษนะที่ใช้โดยไม่ได้บอกนะ
ผมน่ะจะเป็นได้จริงๆเหรอครับฮีโร่นะ
มิโดริยะจัง เรียกว่าจิยุจังสิ อัตลักษณ์ของนายเหมือนกับออไม้เลยนะ
นายใช้ไฟฟ้าไม่ใช่หรือไงเล่ารีบๆจัดการสักทีเถอะน่า
ไม่จริงหรอกค่ะ ถ้าไม่มีคุณอิดะเราก็คงแพ้ไปแล้ว อุตส่าห์ใช้อัตลักษณ์สร้างชุดพวกนี้ขึ้นมาเลยนะ
โอชาโกะจัง เธอมีกลิ่นแบบเดียวกับฉันเลย มีคนที่ชอบอยู่ใช่ไหมล่ะ อยากจะเป็นให้ได้แบบเขาใช่ไหมล่ะ
เงียบนะมันเป็นเพราะว่าแกอ่อนแอจนโดนเล่นงานคนอื่นก็เลยเดือดร้อนกันไปหมด
เอาทิชชู่ไปหรือยัง ภาชนะล่ะ เอาไปหรือยังลูก อิซึคุ ลูกเท่มากเลยจ้ะ พี่สาวน่ะ ถ้าได้เริ่มพูดคำว่าบ้าแล้วก็จะพูดไม่หยุดเลยล่ะฮะ
ใต้ตาดำหมดแล้ว สภานักเรียนงานหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
โถเอ้ย ทำไมถึงกล้าพูดอะไรน่าอายด้วยสีหน้าเรียบเฉยแบบนั้นกันเล่า บ้า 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 บ้า
เมื่อกี้ในคาบนั่งอ่านอะไรอยู่เหรอ หนังสือการ์ตูน ถึงจะไม่รู้สึกเจ็บแต่ก็ได้รับ damage งั้นเหรอ เป็นร่างกายที่สะดวกอะไรขนาดนี้
น้องสาวนายน่ะสุดยอดไปเลยล่ะ รู้เรื่องสมุนไพรแล้วก็พืชหอมด้วย เข้ากับพวกกอบลินได้ดีเลยล่ะ
ขอโทษค่ะ พอดีฉันเพิ่งมาใหม่ น่าจะหลงทางนะคะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกนะจ๊ะ ได้เวลาทำงานแล้วสิ
อย่างแรก อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว จะได้ไม่หลงทาง แล้วก็อย่าทะเลาะกัน แล้วก็อย่าลืมใช้ จี พี วัน บี ด้วยนะ
การโจมตีกากๆนั่นมันอะไรกันเนี่ยออกซิเจนที่แสนสำคัญของนายต่อให้ตายก็รักษาไว้ให้ได้ล่ะ
อีขยะแขยง รับไม่ได้ สกปรกเกินไป ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
แล้วนายกินอะไรเข้าไปถึงได้ต่อยกำแพงเป็นรูได้ขนาดนั้นฮะจะทำแค่ยืนดูอยู่ตรงนั้นหรือไงผิดหวังนิดๆนั่นเนี่ย
แย่แล้วนั่นมันโกโจซาโตรุตัวเป็นๆโกโจซาโตรุตัวเป็นๆเขาพูดกับเราด้วย
ฉันไม่ได้ขอให้คุณมาช่วยสักหน่อยค่ะ
คุณมันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับท่านนาโอฟูมิเลย เขาบอกว่าค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล แล้วก็ฉีกเสื้อผ้าของฉันค่ะ <laughs> <laughs> ท่านผู้กล้าโลกคะ ฉันอยากจะให้ท่านกลับไปพบท่านราชาที่เมืองหลวงอีกครั้งค่ะ
นายท่านเป็นคุณพ่อของฟิโลเหรอ เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับการพากย์ตัวละครนะคะตุ๊กตุนหนึ่งร้อยตัวจาก Anime ยี่สิบ เรื่องด้วยกันนะคะ อาจจะเกินไปบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบการพากย์ของไอช่านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่าด้วยนะคะ เย้กิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจ็บคอไปหมดแล้ว แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ไอช่าจะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ ios นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชท เฮ้ มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ